พัทลุงที่เคารพครับกับผมนายธธงชัยสารอักษรวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุง ต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเสวนาเครือข่ายศิลปินพื้นบ้าน ภายใต้โครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงในวันนี้นะครับ กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะหลอมรวมพลังศิลปินในพื้นที่จังหวัดพัทลุงซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มพลังมวลชนที่มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการสนับสนุนเมืองศิลปะโดยเฉพาะจังหวัดพัทลุงอันได้ชื่อว่าเป็นแหล่งกำเนิดหนังตะลุงและมโนรานะครับซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นั้นได้รับการสนับสนุนโดยเฉพาะเรื่องของสถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้จากคุณกิตติทัศน์สอนวงศ์เจ้าของหอศิลป์หนังตะลุงนะครับแล้วก็ ประธานชมรมศิลปินพื้นบ้านทั้งหนังตะลุงและมโนรานะครับด้วยเหตุว่าวันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันศิลปินแห่งชาตินะครับดังนั้นทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงก็มีความตั้งใจที่จะนำศิลปินมารวมกลุ่มกันเพื่อที่จะกำหนดผลักดันอาศัยศิลปินเป็นผู้มีบทบาทสำคัญและจะได้คัดสรรศิลปินดีเด่นเพื่อรองรับในการนำเสนอศิลปินแห่งชาติในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้กิจกรรมที่เป็นหลักก็ได้มีการร่วมเสวนา นะครับเป็นการเสวนาในฐานะในบทบาทหัวข้อของศิลปินพื้นบ้านในการรักษาอัตลักษณ์และส่งเสริมเมืองศิลปะด้านการแสดงพื้นบ้านของจังหวัดพัทลุงซึ่งได้รับความกรุณาจากท่านผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านโดยเฉพาะท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงท่านจิตแก้วทิพย์ และก็ท่านพิทยาอาจารย์พิทยาบุษรารัตน์อดีตผู้อำนวยการสถาบันทักษิณคดีศึกษาผู้ที่มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการผลักดันโนราให้เป็นมรดกโลกซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชาวพัทลุงในฐานะท่านเป็นผู้ มีเลือดเนื้อเชื้อไขจากเป็นของชาวพัทลุงนะครับแล้วก็ยังได้รับความกรุณาจากท่านนายอำเภอเมืองพัทลุงท่าน สอนอนงค์สงสมพันธ์จะเป็นผู้ร่วมเสวนาในครั้งนี้ด้วย ตลอดถึงท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กิติชัยรัตนพันธ์ในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำและก็มีส่วนสำคัญในสถาบันทางศิลปะเฉพาะทางนะครับแล้วก็ได้รับความกรุณาจากพี่น้องศิลปินทุกเครือข่ายในวันนี้และก็ขอขอบพระคุณไปยังสื่อมวลชนทุกท่านทุกแขนงทุกสายสาขานะครับโดยเฉพาะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุงที่ได้กรุณามาทำข่าวเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การจัดกิจกรรมในวันนี้จะมุ่งไปสู่การ จัดกิจกรรมในวันอนุรักษ์มรดกไทยวันที่ 2 เมษายน ซึ่งถือว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งจะได้นำผลงานของศิลปินเหล่านี้ไปร่วม สนับสนุนกิจกรรมการแสดงที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจะได้ร่วมมือกับทางวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงกำหนดจัดกันในวันที่ 2 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ โอกาสนี้ก็ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานเปิดการประชุมและกล่าวพบปะกับศิลปินที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ ขอบพระคุณครับ